อะไรนะคุณเมธ
แบงค์พร้อมแต่ผมไม่พร้อม
เฮ้ยคุณต้องพร้อมแล้วคุณเมธ
ทำไม
ไป
ทำไมกด ready ไม่ได้วะ
คุณไม่จำเป็นต้องกลัว
ฮะ เอามีใครตอบกูเลย
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ select job ไหมอ่ะ
ฮัลโหลพี่เกียวฮัลโหล
ยังไม่ได้ select job เลย
ไม่ไม่รู้ไหมทำไมกด ready ไม่ได้
ทำไมครับ
หัวห้องยังยืนดูรูปเลย
สวย
หัวห้องเลยดิหัวห้อง
เดี๋ยวนี้กินฮัทดอกอยู่
ฮัทดอกเหรอ
ตอบอะไรเนี่ยเปิดคลิปแล้วเนี่ย
พัดดอกวะ
หิว
ไว้
เอากล้องมาตั้งเลยนะครับเฮ้ยมีคนซื้อไม้กางเขนว่ะ
โอ้โหไม่เอาไม่นะ
เอากล้องกูมา
อย่า อ่าแค่นี้กูก็ปลอดภัยจากวิญญาณร้ายทั้งปวง
ถ่ายตั้งกล้องครับเอากล้องมาหมดสามตัวเลยกู
แป๊บนะครับทุกคน
เฮ้ยเอากล้องไปตัวหนึ่งดิ
เฮ้ยเอากล้องมาช่วยกันตั้งหน่อย
ถือหมดแล้วอ่ะ
มือเต็มแล้วเนี่ยเป็นโรยเกลือด้วยเนี่ย เฮ้ยไปเลยเหรอแบงค์ยังไม่มาเลย
ผมกลับมาแล้ว
แบงก์ก็อยู่เนี่ย
แบงค์ยังไม่ได้ถือของเลยอ่ะแบงค์เอากล้องไปตั้งหน่อย
ฮะ
แบงก์เอากล้องมาอันนึงแล้วก็เอา
โอเค
เฮ้ยแยก
มาละ
แยกย้ายกันไปตั้งคนละที่เลยดูในแมปก่อนว่าไปตั้งตรงไหน
ได้ครับพี่
บ้านมีแค่นี้ใช่ไหม ไปเลยไปเลย
เออไม่มีใครเอา
ไม่เดี๋ยว
เอฟ เอ็ม ไปเลยเหรอ
เดี๋ยวไปโรยเกลือค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยออกมาเอาก็ได้
เอามาฉันเอามา
โอเค
ฉันเอามาแล้ว
เอากุญแจบนหน้าคอมมายัง
นี่
เอามาแล้วเอามาแล้ว
เออแบงค์เอามาด้วย
บ้านหลังนี้มีสามชั้นเหรอ
อ่าชั้น
สอง
ฮัลโหล
หนึ่งสองใต้ดินโอเคดูละ
มีชั้น มีชั้นบนแล้วก็มีชั้น
ไปอยู่ครับทุกคนไปอยู่
ชั้นกลาง
ไปตั้งกล้องเลย
บิวกลาง ไปครับพี่ไปอยู่
เอกใครถือกล้องมาบ้างเดี๋ยวไปไปเป็นคู่ก็ได้
ผมมีกล้องครับผมมีกล้อง
ไปกับเอกเอง
แบงค์แบงค์ไอ้แบงค์มีไม้กางเขน
เอกแม่ตรงนี้แม่ตรงนี้แม่ตรงนี้
แบงค์แบงค์มาข้าง
ตรงนี้
เข้าไปนู่นนะ
บนกับฉันหน่อย
โอเคได้ได้ได้
อะไรเอาตรงไหน
ตั้งใน ตั้งในห้องตั้งในห้อง
เหมียวมีไฟปะ
ไม่มีอ่ะ
อ้าวนี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
มาตั้งในห้องนี้
อ่าเข้าไปเลย
เอามุมกล้องเอามุมมุมห้องมุมห้องเอาตรงนี้ดีกว่ามั้ย
อืม เปิด เออเอออันนี้ส่องไปก่อนหาสวิตช์ไฟก่อน
ไฟม่วง
ให้หันเข้าหาประตูอ่ะ ไม่ให้ประตูดิให้มันมุมเห็น
นี่ไงสวิตช์ไฟ
มาทางผมอะเอก
โอเค
ให้มันเห็นทางเนี้ย
เดี๋ยวผมทางเอง
งั้นจะตั้งไว้ไหนดีเหมียวข้างบน
มันก็ต้องประมาณนี้เลย
อ่าเปิดหาห้องที่ห้องก่อนเลย
ใช่ไหมเดี๋ยว
โอเค
เออ
อุ้ย
อะไร
เฮ้ยเสียงอะไรวะเอก เสียงอะไร
เฮ้ย
ทางนู้นเปิดปิดประตูกันเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เชี่ย
เดี๋ยวเราส่งไปก่อน
เดี๋ยวฟังอยู่ฟังอยู่วางยัง
แบงค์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 เราไม่มีเราไม่มีไฟแบงค์เราไม่มีไฟ
ใต้ดินใต้ดินใต้ดินเหมียวตามมาเหมียวตามมา ใต้ดินใต้ดินทุกคนเจอกันใต้ดินเจอกันใต้ดิน
โอเค
กูถือไฟกูถือไม้กางเขนพระเยซูช่วยด้วย
พระ
เฮ้ย
ทุกคนทุกคน
เยซูช่วยด้วย เฮ้ยเอกผมได้ผมได้ทิกมาเว้ยคือ
ใต้ดินอยู่ไหนใต้ดินอยู่ไหน
ถ้าเริ่มมาแล้วแบบมันล่าเราเลยอ่ะแบบมันมีนะตัวที่ล่าเราเลยคือ Revenant เอก
ใต้ดินอยู่นี่ไง ฮะ
ตัวที่มันล่าเราเลยคือ Revenant นะมันไม่รอเวลาหมดนะเว้ย มันจะล่าเราเลย
อ๋อแสดงว่า
เออ
ว่าพี่แกก็อยู่นี่แหละ
มัน Revenant มันล่าเร็ว
ไปดิ
แถวนี้ไม่มีแถวนี้ไม่มีแถวนี้เลขรถอยู่
เปิดไฟกัน เออค่อยว่ากัน มีไฟแล้วโล่ง
งั้นตั้งไว้ใต้ดินได้ไหม
อ่าพี่ตั้งกล้องไว้ใต้ดินดีกว่า
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปตั้งไว้ข้างบนตั้งยังชั้นชั้นหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปรอกันก่อน
เดี๋ยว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 
โอเค
เอกเอามุมดีๆดิมุมดีๆ
ข้างหน้า
ข้างหน้า
เนี่ยมุมดีเนี่ย
ตรงตรงตรงทางที่ฉันหันไปอ่ะข้างหน้านั่นน่ะเลขขึ้นรัวๆเลย
ทำไม
จริงเหรอ
ฮัลโหล
ขึ้นร้อย
มันชื่ออะไรนะ
อาซูซานไว้
เออเพรีบเลย
ซูซานไวท์ Give up a sign
แต่อันนี้ยังไม่ขึ้นนะอันนี้ไม่ขึ้น
เรายังไม่ได้ตั้งอะไรกันเลยนะ
อ่ะ
Where are you
สวยทางนี้แหละ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เออ
ข้างบนข้างบนบนหัวบนหัว
เสียงที่อะไรมันแบบผ่านหูไปเลยอะฟุ
บนหัวบนหัว
คุณอ่า commentator คุณเมธครับ มีอะไรจะพูดไหมครับ
เปิดไฟกัน
เฮ้ยประตูปิด
เฮ้ย
ผมปิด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 
ไม่ไม่
เอาตกใจหมดแม่งเลย
อ่าไอ้เหี้ยถอย
บอกกันหน่อยนะ มีอะไรไหม ข้างบนไหม
ข้าง
กล้องตั้ง
ไปข้าง
บน
หมดยัง
บนไป
ตั้งหมดยังกล้อง
ยังไม่ได้ตั้งเลยไฟดับก่อน
ยัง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 
ขึ้นไปข้างบนเลย
อันนั้นไปตั้งน้าไปตั้งข้างบนตัวเพราะว่าเมื่อกี้ลงไปใต้ดินหนึ่งตัวข้างบนหนึ่งตัวแล้วกัน
ไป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  โอเค
เปิดไฟกัน
จะตั้งห้องไหนล่ะ
เปิดดิ อ่า
เอาที่มันแบบว่ามันต้องอยู่อ่ะห้องที่มันอยู่อ่ะ
โห ยากนะเนี่ย
ห้องนี้พลังงานแรงมากห้องนี้แรงมากห้องนี้แรงมาก
ห้องไหน
ห้องนี้
เฮ้ยเฮ้ยไฟดับ
อีกแล้วอ่ะ
ไฟดับ
เออถ้าถ้าห้องนี้แรงก็ตั้งห้องนี้มามาช่วยกันตั้ง
ได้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  โอเค
ตั้งหัน หันใจ
คือมัน คือมันไม่อโลนใช่ไหมมันตอบสนองต่อทุกคนป่ะตัวเนี้ย
ใช่มันเอบิยอด
หันไงหันไงหันไง ว่ามาเลย
หันหาเข้าเตียงแล้วกัน
หันหาเข้าเตียง
เฮ้ยหันจากมุมข้างนอกมาดิตรงตรงนู้นเลยตรงหัวเตียงอ่ะที่มีนาฬิกา
เนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เอาได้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 
นี่เนี่ย
เสียงอะไรวะ มีเสียงคนปิด
เฮ้ย
เออขอไฟฉายหน่อยขอไฟฉายหน่อย
ประตู
สองยูสองยู
ครับขอขอหัวเตียงครับ
ซอมเบิงเด้อ
เออมองไม่เห็นทุกคน
ส่องอยู่เนี่ยเอา
โอ้เออ
อ่ะ
ยืนเบียดกันผมมองไม่เห็นฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยอะไร
เสียงบันไดเสียงบันได
ใบไม้ใบไม้ใบไม้ปิดประตูปิดประตู
เออไม่มีใครมาส่อง
ปิดประตูปิดไฟ
แบงค์ ตั้งปลายเตียงก็ได้ตรงตุ๊กตาหมีเนี่ย
อ่ะโอเค
เออนี่แหละ
ตรงนี้เห็นไหมเห็นหรือเปล่า
ใช้เวลาตั้งนานจังวะ
เปิดไปยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปกลับไปห้องกลับไปห้อง
ไป
ออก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 
ไปเปิดไฟก่อนกลับไปรถไปเปิด
โอเค
เฮ้ย
ไฟกลับไปรถ
เฮ้ย
ล็อกล็อก
อย่าแย่งกันเปิดเปิดทีละคน
ไม่ดึงดึงเข้าไม่ใช่ดึงออก
ดึงอย่างเงี้ยเออ
เออ
มันเป็นประตูเปิดเข้า
ไม่ไม่ ก่อนหน้านี้พยายาม
เฮ้ย
อะไรอะไร
อีเหี้ยอยาไป
โมตกใจผมเนี่ยผมใครวะเนี่ย
ขึ้น
เมคครับขอเสียงหน่อย
ออกก่อนไหมออกก่อนไหม
เอาไอคน
ไม่ไปเปิดไฟก่อนไปเปิดไฟก่อน
ออกก่อนไหม รอด้วยดีมองไม่เห็น
ถ้าผี ถ้าผีที่ดับไฟใส่เราอ่ะมันจะคือ แม มันสามารถโจมตีเราในความมืดได้ มันจะมีพลังมาก
อืม
แล้วก็ แล้วก็จินจะเป็นผีเจ้าที่ใช่ไหมเจ็ดจินเนี่ยถ้าเราเข้าเข้าพื้นที่มันก็จะโกรธแบบวันนั้นที่เราเจอใช่ป่ะ เออแต่ถ้ามันดับไปอ่ะมันจะมันจะใช้ ability ไม่ได้เว้ยมันจะไม่สามารถล็อกประตูบ้านหรือทำอะไรได้เลย
โอเค
ไป
ถ้าเราไปปิดไฟอ่ะมันทำอะไรเราไม่ได้เนี่ยเอ้ยไปเปิดไฟอ่ะ
เสียงไมค์ใครขูดเมื่อกี้ว่ากูสะดุ้งเลย
เอ้ยไฟ
ไม่นี่เอง
โอเคครับคุณอ่า commentator ครับ
เฮ้ยแรงแฮะ
มีอะไรคอมเมนต์ไหมครับคุณเม็ด
แถวนี้แถวแถวรถเราสัญญาณแรงนะ
เอ้ากูยังไม่ได้เอาไฟดับเหรอ
ฮะ
ไม่เราออกมาเราไม่ได้เปิดไฟกัน
ใช่ใช่ใช่เราเปิดแค่ชั้นล่างเราเปิดแค่ชั้นล่าง
เราเปิดแค่ชั้นล่าง
เดี๋ยวเมื่อกี้กูยังไม่ได้โรยเกลือเลย
อ้าว
ลืมลืม
มันเดินมัน
รู้สึกว่ามันจะโกรธมันจะขึ้นแค่หนึ่งเองนะ
อันนี้ห้องใต้ดิน
ยังไม่ขึ้นสองหรือสามยังไม่เห็นเลยขึ้นแค่หนึ่งเอง
เข้าไป
ห้องนอน
เห็นอะไรปะ
ห้องนอน ห้องหน้า
รู้สึกตัวนี้จะ
ห้อง
respawn to everyone ใช่ไหม
ห้องไอ้นั่นที่
ใช่
ห้องที่เคียวไว้ตั้งไว้ ส่วนอันนี้ห้องใต้ดิน ห้องที่มีจุดสังเกตมากที่สุด
ห้องใต้ดินพลังงานแรงมากเลยลงกี่ทีก็แรง
อืมโอเค
ไปพาไปโรยเกลือหน่อยดิ
ไป
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นหกเลย
ครับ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  พอพูด
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าเลยพอพูดว่าโรยเกลือปุ๊บขึ้นหกเลยเลย
มึงมึงไม่ชอบโรยเกลือมึงก็บอกมา
เดี๋ยวผมเช็คบ้านก่อนนะ เออ ไม่มีอะไรผิดปกติไฟยังติดอยู่ อืม
ฮัลโหลซูซาน
โอ้เรียกจากตรงนี้เลยแหละ
Where are you
รู้สึกว่าขอให้มันกรี๊ดได้ด้วยนะแล้วมันจะกรี๊ดใส่โคตรน่ากลัวเลย
ใช่เหรอ
ใช่
อืม
ขอให้มันกรีดต้องพูดว่าอะไร
อ่าอะไรสกรีมสกรีมอะ
สกรีม สกรีม
เอ่อ you can scream อัดหน้ามี
เฮ้ย
you can scream scream in me
อ๋อ you can scream อัดหูมี
เออ ไม่ เออ อัน my ear
เคียวจะโรยเกลือจุดไหนนับกัน
ear me
ทองทำบันไดเอ้าอะไรเนี่ย
บันได อ่าแล้วเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เขาเป็นอะไรของเขา
เออมันร้อน มันร้อน
เจอเจอ
ไม่มีใครกล้าเข้าเลยวะ
อ่า
มา
แบงค์ไปไหน
ผมก็อยู่กับทุกคนเนี่ย อ่ะผมวางอุปกรณ์ไว้นี่ก็นี่ไง
ใช่เหรอ
เนี่ย
แล้วใครไปไหนคน
ไอเหมียว
อ่าส่องไฟอินฟราเรดแถวนี้ดิแถวกระจกดิมีไหม
แถวกระจกไม่เจออะไร
นะแถวหน้าต่างตรงหน้าต่างเผื่อมันมายืนแถวเกาะเราที่หน้าต่างแล้วใครเอา อี เอ็ม พี ไปไหนเนี่ย
อยู่บนพื้นอยู่บนพื้นนี่ไง
เอ้า ของใคร
ฮะอันนี้ของผมเอามา เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ อี เอ็ม มันจะมี อี เอ็ม เอฟ กับ อี เอ็ม พี ใช่ไหม
แล้วไอ้เชี่ยนี่คืออะไรอะออตาก้า
อ้าว
เกลืออยู่ตรงบันได
เดี๋ยวนะ หุย มีเสียงบนบันได
เฮ้ย
อะไร
เออ
พูดพูดมีอะไรพูด
มีเสียงบันได
มีเสียงเดิน
ผมเสียวแตก
เสียงบันไดเนี่ย
มีใครจะติดต่อสื่อสารกับเขาไหม
ทำไมอีกคนเงียบเลยวะ
โดนแดกไปแล้วมั้ง
แล้วไปไหนแล้วอีกคนนะ
อยู่อยู่แป๊บนึงสิแป๊บนึง
อ๋อดูกล้องอยู่โอเค Sanity เรา
เป็นห้าอะไรครับคุณเป็นเป็นแรงคุณนะครับ
เท่าเท่ากันหมดนะ
เฮ้ยถ้ามันถ้ามันตอบสนองกับทุกคนเราต้องเข้าไปกันหมดเว้ย
โอเค
ไปทุกคนเลยเอาสมุดไปวาง
ให้พับ พับจออยู่แป๊บนึง
ได้ได้
พับจอไหมวะ
อ่ะไหน
มันใช่
พับ
ไหน
เวลา
จอ
มันใช่เวลาดูหนังไหมไม่ไม่
พับจี
อืม ผมมีไฟแช็กถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะโยนไฟแช็กลงพรม
เราต้องรอเนี่ย อะไรนะผู้ติดต่อสื่อสารกับวิญญาณ
เอาเวก
อืมโอเค แล้วกล้องเป็นไงบ้าง
เฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมา สองสามอยู่แค่นั้นอะ เอา จะเข้าบ้านกันไหม
อ่าอ่าอ่า
ได้ได้ได้
รู้สึกกำลังเลือกคำพูดอยู่ว่ามันจะขอให้กรีดยังไง Can you scream มั้ง
แบงค์นะเฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นไฟดับใช่ปะ
โอเค
คำดับแล้วมันก็ติด
ไปอยู่ไปอยู่
ดับตรงไหนดับตรงไหน
ซ้ายซ้าย
เนี่ยห้องห้องห้องข้างๆเลยเนี่ย เนี่ยห้องนี้เลยเนี่ย
ส่องนี้ดูดิ ส่องนี้ดิ
ฮัลโหล ซูซาน
เนี่ย เนี่ยส่องนี้เออ
อะไรอะไรอะไร
ถ้าถ้ามันกรีดนี่ได้ยินทั้งคู่แล้วจะบอกให้ได้ยินหมดเลยนะ
ส่อง
Can you hear me
Can you hear me คิดได้ยินไหม เดี๋ยวต้องบอกว่า
แค่ ยามมี
เฮ้ย
Can you
เฮ้ยเฮ้ยเขาตอบสนองเขาตอบสนอง
scream scream ไอศครีม
ไอศครีมเดี๋ยว
ฮัลโหล
เดี๋ยวมันก็
ไอติมไหม
เดี๋ยวมันก็แก้งแก้งมา
เฮ้ยห้องไหน
เดริควีนไหมกินเดริควีน
เฮ้ยห้องนี้สัญญาณเยอะปะ
เยอะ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 
เข้าเข้าเข้าไป
ไม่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 มีแล้วลดแล้ว
Hello Susan Show yourself
ไปไปห้องลงรถกันไหม
ไป
ไปเลย
ห้องนี้เป็นห้อง
เอ่อ commentator กูยังอยู่ไหมเนี่ย
ใครเขาปิดประตูตามหลังวะ
ฮะ
ไม่
ไม่อะ
Hello
ห้องไหนถ้าไม่ใช้ไฟก็ปิดไปหน่อยสิเดี๋ยวไฟก็ดับทั้งบ้านหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
อะไรก็ตามมาสิ
ซูซาน
ห้องนี้ปิดก็ได้มั้ง
นี่ไงไอห้องที่เจอประเด็นน่ะ
นั่นแหละห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ตรงนี้ขึ้นนะ
กระตุก
นี่ไงมันอยู่นี่ด้วยมันชอบอยู่
เฮ้ยได้ยินได้ยินเสียงได้ยินเสียงคอแคกคอแคก
อืม
ซูซาน
ไอห้องนี้ประเด็นเราบ่อยนะ
นั่นน่ะสิ
Kill my friend Kill my friend
หุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จะเปิดทำไมกันโอ้
ไม่อ่ะ ไม่
Kill my friend ซูซาน
เงยพอเงยหน้าแล้วมันเป็นแสงแบบแสงตกกระทบที่รูจมูกแม่งเหมือนสำลีอุดจมูกกันอยู่เลยอะ
ไปไปไป
Hello come on Give up a sign
มาเดี๋ยวกูจะทุบหัวมึงอะ
Come on Hello เฮ้ย
คอนโทร
ไอ้กุญแจเฮ้ย
กุญแจ
เฮ้ย ข้อกำหนดสำหรับประตูล็อก
อุ้ย
ห้องไหนมันล็อกวะเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้
มีอะไร
ห้องน้
เปิดน้ำไว้เปิดไว้เลย ออกออก
เฮ้ย
เฮ้ยสอง
อะไรนะ
สองสองขึ้นสอง
ำก็โกรธที่เราเปิดน้ำมาดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันยืนตรงประตูแล้วเหี้ยอะไร
เร็ว
ไม่เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ตัดหน้าเพื่อนผมที
<laughs> ออกไปก่อนไปดูไปดูกล้องลงรถ
โอเค หึ
ไม่
ไฟติดเอง
เฮ้ยไฟดับไฟดับ
ไปทางไหน
ไฟห้องครัว
ไฟขวาติดเอง
อะไรวะขึ้นมาแค่สองแค่สามเองทำไมมันแหละทำไมมันดูมัน ไม่เจอเบาะแสเลย
ไม่
มันทำไมไม่ค่อยมีอะไร
สงสัยผมต้องใช้ไม้เด็ดแล้วว่ะ
ทำอะไร
ต้องไปร้องเพลงจีหอยแล้วว่าแบงค์
อืม
ชิบหายเอ้ย
ร้องเพลงเหี้ยนี่ทีไรกูตายทุกรอบเลย
เดี๋ยว
ไม่เปิดอินฟราเรดอ่ะ
เปิดไหมมันเปิดมันก็ไม่เห็นดิ ไอ้ตรงนั้นมันมี
เอาหน้าออก
อืม
เอ้ยไฟดับไฟดับ
คีย์บอร์ด
ไหน
เมื่อกี้ห้องลงรถอะ
ขึ้นสี่แล้วขึ้นสี่แล้ว
จะบ้านี่ชั้น นี่ชั้นใต้ดิน
ทำไมมันขึ้นสี่ทำไมมันขึ้นสี่ตอนเราไม่อยู่บ้านนะมันชอบมาขึ้นสี่ตอนเราอยู่รถกันนะ
แปลว่าเขาอยากให้เราไปคุยกับเขาอะ
มันโกรธว่าเราไม่ไปเล่นกับเขาอย่างเงี้ยนะ
ที่เหงา
อ่ะโอเค จังหวะนี้เรายังไม่เจออะไรมากเดี๋ยวผมขออ่านข้อมูลรอ
ไม่มีอะไรวะในกล้องก็ไม่มีอะไรไหนดูค่าสมองแต่ละคนดิ ถ้าต่ำๆก็อย่าเพิ่งเข้าไป
ไม่ต่ำหรอกสี่
เท่าๆกันหมดอ่ะ
เจ็ดเจ็ดสิบกว่ายังไปได้อยู่ไป
แบงค์แบงค์ตอนนี้ถืออะไรอยู่บ้างในมือ
มีอินอ่าไฟสาย ยู วี กับสมุดแล้วก็ไฟแช็ก
สปาเลชั่น
เอาเอาเอาไอ้นั่นทิ้งไปก็ได้แบงค์ไอ้ไฟแช็กอะแล้วแกเอานี้ไปถือแทนทิ้งเลย
ไฟแช็กเดี๋ยวเอาไว้ใช้ฉุกเฉินไงเผื่อแบบโยนใส่พรมอะไรเงี้ย อ่าวางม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 า
อ๋อแกเอานี้ไปถือแทนเลย
ไฟแช็กเอาไว้เอาไว้เผื่อฟาดหน้าคนอ่ะ
โยนใส่ผี
เอาไว้เผื่อโยนใส่พรมแล้วก็วิ่งออกจากบ้าน
เอาไว้เผื่อฟาดหน้าคนอ่ะ
โอเค
แบบแบบ
ซูซาน where are you
ถามมันเยอะๆดิมันจะได้
Hello ซูซาน
Can you hear me ซูซาน
เดี๋ยวขอใช้เดี๋ยวขอใช้วิชาแป๊บนึงนะ
ถามมันเยอะๆเสียง เสียงอย่างกับเด็กดอกเลยอุ้ยเฮีย
อุ้ย
เฮีย can you hear me เฮียปิดประตู
เอ้า
I'm sorry ซูซาน
แล้วแม่งทิ้งกูไว้ข้างในคนเดียว
ใครไปทำ ใครไปทำเสียงจังไรใส่มันเนี่ย
ตอบ เมื่อกี้ผมลองใช้วิชามารเปิดปิดประตูเล่นดู
วิว่ามันไม่ได้มันไม่ได้
แล้วคือทิ้งกูไว้ข้างในคนเดียวด้วยนะ
มันไม่ได้ยินเสียงอันนี้มันมันมีเสียง
แม่งมันโกรธอะมันขึ้นมาสองอะมันหงุดหงิดอะ
แล้ว แล้วเมื่อกี้คือออกกันหมดแล้วปิดประตูอัดปึ้งถ้าแม่งล็อกขึ้นมาคือกูแตก
อืม
ไปเถอะไปไปเปิดไฟ ทำอะไรไม่เป็นประโยชน์
มามาเร็ว
ไปไปไปแบงค์แบงค์แบงค์
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูพก
เกม
กูเอาค้อนพอไปด้วย
เกมไม่จบ
เดี๋ยวยังไม่จบอย่าเพิ่งน็อกศพไอ้เมียดอ่ะ
ฮะ
เกมนี้มันจบตั้งนานแล้ว
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไป
เฮ้ยมาดิมาดิพวกคุณน่ะรอ
แล้วสรุป
เอ้า
อะไรกัน
อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรอะขวานอะไอ้ค้อนอะ
น่าจะเสร็จแล้ว
พร้อมนะไป
มันทำอะไรไม่ได้เอาไปขาย
อ๋อเหรอจริงเหรอ
โอ้ยอย่าใส่เยอะแล้วมันทำอะไรไม่ได้หรอก
จริงๆก็ไม่น่าเอาของเขามานะ
เฮ้ยรอด้วยดิ
เออพี่พี่เอามาแล้วพี่เอามาแล้วแหละพี่เอาไปขาย
จริงเหรอขายเหรอ
ฮัลโหล เร็ว
ขายได้เอาติดรถไป
เร็ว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 
กูว่าโดนหักกลุ่มคนแรกแน่เลยที่เดียว
เออ พี่
Come on
พี่เปิดแบบ เปิดไฟดิ
แป้งเปิดไฟเลย
Come to in the dark side
เอ อผมอยู่ข้างในสุดเลย
ไฟอยู่ไหนวะ
รู้จักก็เจไดอ่ะรู้จักเจไดป่ะ
ไฟ
ไฟอยู่ไหนวะ
ไหนอะไฟ ไอ้คนรู้ตำแหน่งไฟไปเปิดดิ
สวิตช์อยู่ไหน แล้วประเด็นคือไอ้แสง
ไม่รู้
ยู วี นี่ก็แหม แคบแคบ
เฮ้ยมันอยู่หน้ามันอยู่หน้าห้องไม่ใช่เหรอวะ
อ๋อโอเค
นี่
นี่ไง เฮ้ย
ไป
อย่าเล่นดิ
ไม่คือกดพร้อมกันทำไม
นั่นดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
จะปิดประตูทำไมล่ะ
ไม่ได้ปิด
ได้ยินเสียงน้ำปะ
ตรงไหน ตรงไหนมันแสงมันขึ้นค่ามันขึ้นเยอะมั่ง
วัดดิวัดดิ นั่งกินข้าวไปพวกเราอะชิว
ชั้นสองป่ะ
เออ ต้มมาม่าไปเดี๋ยวกูต้มให้
ได้ได้ได้
แล้ว อะไรนะไอ
เขา เขาโกรธอ่ะเขาชอบเขาชอบโกรธอ่ะเขาเขาขี้โกรธ
อาหารเย็นอะ อาหารเย็นอายอาหารเย็นเราพูดว่าอะไรนะ
อ่า อมอ่าดินเนอร์
ดินเนอร์มั้งดินเนอร์
ข้าวทุกจานอาหารอ่ะไม่ใช่ไหม
ดินเนอร์เลย
ซู ซาน
dinner dinner
dinner is ready you come you can join with us
เฮ้ย
ครับ
ขึ้นไปชั้นสองกันไหม
ไป
น่าจะอยู่ห้องข้างบนว่ะไม่อยู่ข้างล่างหรอกใช่ป่ะ
ซูซาน dinner is ready.
ซูชิเดซันโจ
เอ้ย รูปตก
โดดินจ้าจ้
อา
ทุกคนทุกคนรูปตก
า
จารย์
รูปตกรูปตก
อะไรตรงนะ
รูปตก เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
เดินผ่านกันไป
อ้าว
อ้าวเฮ้ยแล้วจะเดินถอยหลังกันทำไมล่ะโอ้เดินมาแล้วกันนี่
น่าจะตกตอนเราไปเปิดไฟรอบแรก
แล้วทำไมห้องนี้มันเปิดประตูอะ ห้องทางนั้นยังไม่ได้ไปเลยอะฝั่งเนี้ยยังไม่ได้ไป
ใช่แล้วมันก็จะมีห้องล็อกอยู่แน่นอน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยไม่ได้ไป
อะไรอะไร
อุ้ย ฮัลโหล
หนาวหนาวแถวนี้หนาว
ใช่เหรอ
ไหนอากาศเย็นไหม
ฮะ นี่ไม่เห็นหนาวเลย
หนาวหนาว
เฮ้ย กระดาน
หนาวแล้ววะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่นาฬิกา
ไม่ไม่หนาวหนาวเมื่อกี้หนาวเมื่อกี้เห็นควันออกปากใครไม่รู้
เฮ้ยเกินไป
เนี่ยเหรอห้องน่ะ
เฮ้ย นี่ไง ควันออกปาก เคียวปะ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์แบงค์สองที่ประตู
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมีรอยรอยนิ้วมือที่ประตู
เฮ้ยรอยมือรอยมือ
รอยมือ
ถ่ายยัง
มานี่มานี่มานี่หน่อย
น้ำเลือดน้ำเลือดเออ
น้ำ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 
เฮ้ย
เฮ้ยหนาวด้วย
กลับกลับไปตั้งหลักกลับตั้งหลักก่อนกลับตั้งหลักก่อนกูว่าเดี๋ยวโดนหักกรุบละสัญญาณไม่ดีละ
หนาวด้วย กลับเร็ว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 เร็ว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 
ไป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 
อะไรกันวะ
สงสัย สงสัยซูซานเขายังไม่อยากกินข้าวอ่ะ
อะไรกันเนี่ยเป็นอะไรกันในแต่ละคน
เฮ้ย
โอ้โห ปิด ปิดส่งท้ายด้วยอะ มีปิดส่งท้ายด้วยแบบเอ๊ะ
ไปไป ไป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 
เอกเอกมันปิด
ไม่ได้ มันปิดใช่ไหม
ไม่ใช่
เอกมันปิด
ไม่ใช่
อ๋อ เฮ้ยแต่มันดับทั้งบ้านเลยนะ
มัน มันดับทางบ้านทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยมันโกรธโอ้โห
โอ้
โอ้ตอนเราไปชูชูต่อซ่าน
เมื่อกี้คืออ๋อมันอยู่ห้องนั้นแน่นอนมันอยู่ห้องนั้น
ใช่
โอ้มันจะไม่
ว่า
ใช่
อยู่ได้ไงจริง
แล้ว
ได้เอากล้องได้เอากล้องไปตั้งห้องนั้นปะ
ไม่ได้ตั้ง
ไม่ได้ไม่ได้ถือกล้องตามมา
ไม่อะ
ชิบหาย
เนี่ยไอไอไอกล้องเนี่ยอยู่ชั้นสองห้องที่เราไปตั้งเตียงกันจริงแล้วน่าจะ
เราเจอเราเจอความหนาวก่อนรอบแรกใช่ไหมเออแล้วก็
ใช่ตอนแรกจะหนาว
มี มีอะไรบ้างฟิช
มีมีรอยมีรอยนิ้วมือ fingerprint
แล้วก็
fingerprint
ปิ้น
แล้วก็เลือด
มีอะอะไรนะมีความหนาวมี
แล้วก็
fingerprint
เหลือเวทกับแบนชีเว้ย
แล้วมี
แล้วก็
แล้วรูปหล่นด้วย
อี เอ็ม พี ถึงระดับห้าไหม
ใช่ใช่
ไม่ อี เอ็มอี
เดี๋ยวบัญชีตัวเดียวอะ
เอ็มพีมันอี
มีแค่วิชอะ
เอ็ม พี มันขึ้น มันขึ้นแบบไอ้นี่เกินไปว่ะ
มีแค่วิชมีแค่วิช
มีแบนชีวะ
ทำไมได้แบนชีกันฉันได้วิช
แบนชีกับเวท
เวทไม่ใช่วิท
เออเวท แล้วทำไมมีแค่เวทอะฉันมีแค่เวทอะโกไทมีแค่เวท
ไม่เราต้องใส่ข้อมูลตั้งแต่เราต้องใส่ข้อมูลที่เจออันแรกก่อนนะไม่ใช่แบบไปใส่
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เรียงต้องใส่
ก็
แบบใส่อะ
เรียงนะ
ใส่อันแรกก็ใส่เป็นนั่นใส่หนาวไง
ไม่ใช่ใส่อะไรก็ได้
เอออันที่สองก็ต้องเป็น
อันอันที่สองเป็น fingerprint นะ
สปิริตเออ fingerprint
ใช่อันที่สองก็เป็น fingerprint
อันล่างไม่ได้ถ่าย
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวดิอันแรกเราต้องเป็นอันนั้นก่อนไม่ใช่เหรอเราเห็นรูปก่อนไม่ใช่เหรอก่อนที่เราจะไปเจอหนาวอ่ะ
จะบ้ารูปมันไม่ได้เกี่ยว
ไม่ไม่ไม่ รูปไม่ได้นับ
เออมันไม่ได้นับ
มันแค่
ไม่
มันต้องขยับ
เป็น
มันก็
ของ
จำ
ขยับของไง แล้วรูปมันไม่ใช่ขยับของเหรอ
มันทำ มันทำรูปตกเฉยๆอาจจะเวทอะ
ไม่ถ้ามันถ้ามันขยับของมันจะเร็วเว้ย แล้วผีตัวนี้ตอบสนองกับทุกคนใช่ไหม
บัญชี
แบนชีมันจะฆ่าทีละคนเว้ย
เวท
ก็เวทไง
เวทบ้านกูอะ
ดูดีเวทมันเวทมันความสามารถอะไรใครอ่านอังกฤษออกก็
อืมเวท
เวทป่าครับ
แปล
Accident Fingerprint Fishing
เวท ไหนว่าเวท
แล้วก็ Spirit Box ความสามารถก็คือ
ไหนอะเวทอยู่ไหนอะนี่ไง
มันจะทิ้งรอยเท้าด้วยนะ Footstep อะ
ไม่เห็นรอยเท้าอะเห็น
อ๋อมันจะไม่เห็นเท้า can be cannot cannot
เวทเป็นผีไม่มีตีน
ใช่
อ่ามันไม่มีเท้าเนี่ยจะไม่เห็นจะไม่เห็นเท้า
โอเคพอเราเนี่ยอีก
เออ
นี่
แล้วอะพอเราอยู่ที่รถแล้วมันโกรธรัวๆเลยอะทำไมอะ
เนี่ยมันบอก almost never touch never touch the ground มันจะแตะ รอบ
คือแค่เกือบถึงอะ almost อะ
เฮ้ย เวทไม่ชอบเวทมันมัน
เขาบอกว่าเวทเวทมันจะ toxic ใส่เราถ้าเกิดมันเจอเกลือ
เออ มันจะมันจะเกี้ยวกราดอ่ะมันจะจังไรใส่เราถ้ามันเจอเกลือเนี่ย react
toxic
ถึงว่าทำไมตอนนั้นพี่บอกว่าไม่
เนี่ย
toxic
ได้ลง
มันเจอเกลือมันเลย reaction อ่ะเชียว
toxic มันคือไม่ชอบหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ไม่ใช่ toxic มันไม่เชิงไม่ชอบแต่ เขาเรียกอะไรอะ ก็ก็คือ
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าแบบพูดคล้ายๆบูลลี่อ่ะ
สรุปแล้ว
มันจะบูลลี่เรา
สรุป
เรา
ฮัลโหลซู
แล้วเวท
จะเลือกอะไรกันดีครับ
ซาน
ซูซาน
เลิกเวท เลิกเวทแล้วเราเราเราไปด่านอื่นกันเลย
อ่ะจัดไป
ใช่เหรอ
ซูซานวะ
เออ
เลิกเวทเหรอ
เออ
เวทดิ
ใจเย็นนะยังไม่เลิกนะ
เวทก็ที่เอาไปยกน้ำหนักนะครับผม
เพราะว่าค่าค่าสมองเราตอนนี้มันครึ่งหนึ่งเลยอะ
โอเค
จริงป่ะถ้าถูกถ้าถูกนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ object สองหน้าขวาแล้วน่ะ dirty water น่ะ
ไปยัง ไปยัง
ไปเลย
ถ้าถูกถ้าถูกนี่ทำอะไรดี
ถ้าถูก
ถ้าถูก
บาย
ก็ ถูกก็
ถูกก็เต้น
ก็ปรบมือครับ
ถูกก็เต้น
ถูกก็ส่งไอ้เมดเข้าไปคนเดียว
อือหือ
เออ
ใช่ใช่
ให้มันเล่นคนเดียว
ไม่ต้องห่วงเม็ดเดี๋ยวมีทีมงานไปเซ็ตกล้องให้
กูว่าแบนชีแน่เลย เฮ้ย
เวท
เวท
ถูกอ่ะ
โอ้โห
ผมนี่มันเก่งจริงๆอ่ะ
เฮ้ย
ทีมพวกเรานี่มันช่างเป็นสุดยอดนักวิเคราะห์จริงๆเลย
แม่งสุดว่ะ
เออ
เอ้ยเวลสองแล้ว
โอเค
สุดยอดครับคุณสุดยอด
อากาศเย็น
ผมผมผมว้าวกับความสามารถทุกคนมากเลย
โอเค ก็ถือว่าถูกไปอีกคลิปหนึ่งนะ
นี่ครับ